สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็
ค่ะสวัสดีน้องอ้อม
กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ก็วันนี้ช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
ก็มีรถกระบะนะคะ ทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ เป็นทั้งตู้เย็นแล้วก็ตู้แห้งนะคะ วันนี้นะคะก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้าแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ ไล่ก่อนละกันเนาะว่าวันนี้นะคะ
อ่ะ
ก็กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ก็อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ มุ่งหน้าไปทางเดอะมอลล์บางแคเนาะถ้าลูกค้ามาจากเส้นพระรามสองแต่ว่าถ้าลูกค้ามาจากเส้นบางบัวทองเนี่ยก็
ค่ะ อือหือ
เข้าเส้นถนนกาญจนาภิเษกเลยค่ะ แล้วก็กลับรถเกือกมาแรกนะคะ ก็จะเจอกับโชว์รูมของเรานะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับศูนย์ยาคอกพิษใกล้กับศาลเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ๆหาง่ายๆเลยเนาะ
ค่ะ อือหือ
อ่ะก็วันนี้นะคะ รถกระบะที่เรานำมาเสนอนะคะ เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ลูกค้าทำมาหากินได้สบายๆเลยเนาะ
อืม จ้ะ อือหือใช
วันนี้มีมาทั้งสองคันเอาคันไหนก็ดีพี่เหมียว
่ ได้ทั้งนะคะ ตู้เย็นทั้งตู้ทึบให้คุณลูกค้าได้เลือกเลยนะคะทั้งสองคันนะคะ
ใช่ค่ะ
และเราก็มีราคาโปรดีๆมาให้ เดี๋ยวเราไปตู้ทึบก่อนดีกว่า
อ่ะตู้ทึบก่อนค่ะ
ตู้ทึบปีอะไรนะน้องอ้อม
ตู้ทึบนะคะ ตู้ทึบคันนี้เหรอพี่
นะคะ
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้ของเราจะมีตู้ทึบแล้วก็ตู้เย็นนะคะ มาให้คุณลูกค้า อ่ะฮะ นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคันนี้เนาะพอดีโทรศัพท์ค้างค่ะ
นะคะ อ่ะ นั้นเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าว่าถ้าลูกค้าซื้อตอนนี้จะมีโปรนะคะ ตอนนี้จะมีโปรอะไรบ้าง
โปรนะคะโปร
ค่ะตอนนี้จะมีโปรอยู่ดอกเบี้ย
อ่ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ งานของเราเริ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ อันนี้แจ้งโปรก่อนเลยเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีแถมทองด้วยนะคะ ของเราจะมีแถมทอง หนึ่ง บาท ให้คุณลูกค้า เวลาลูกค้ารับรถไปปุ๊บ จะมีทอง หนึ่ง บาทกันเลยทีเดียวให้คุณลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่รีบตัดสินใจซื้อรถตอนนี้รีบซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าซื้อตอนนี้ขับฟรีด้วยปะ
ขับฟรีค่ะขับฟรีสามเดือนนะคะคุณลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ
อือหือ อ่ะ ใช่ค่ะขับฟรี
ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เนาะ
ขับฟรี สาม เดือนกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเริ่มต้นกันที่รถเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัว
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Isuzu ปี สองพันสิบสี่ นะคะคันนี้อยู่ที่
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นะคะ อันนี้คุณสามารถขับไปซื้อปุ๊บใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ยืนห่าง ห่างกล้องไปนิดนึงอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้ารถกันนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะนะคะ อือหือ คันนี้กันจังหน้าไฟหน้าของเขาทุกอย่างด้านหน้าจะเป็นเดิมหมดนะคะ ไม่มีชนแม้แต่นิดเดียวนะคะคันนี้นะคะ
อ่ะค่ะ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคันนี้ทำได้ฟรีดาวเลยนะคะ ได้ตู้สูง สองเมตรสิบ
อ่ะใช่ค่ะ
ตู้สูงสองเมตรสิบ เลยนะคะ สบายๆ เอาไปนี่คือบางทีเนี่ยลูกค้าเขาไม่ชอบตู้เตี้ย
ถูกต้อง
เพราะอะไรมันต้องก้มเวลาหยิบของ เขาจะยืนให้ตัวพอดีเลย เวลาหยิบของหรือว่าอะไรมันก็จะสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะตากล้องสุดหล่อ
มาเลยค่ะ อ่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ คันนี้นะมาเลยนะมาเลยเรื่อยๆเลยเนาะอ่ะในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ คันนี้ยาง Bridgestone รถปี สิบสี่ กับยาง Bridgestone ยาง Bridgestone นี่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะคะ ขับได้นาน
อือหือ
ขับได้ระยะไกลเนาะ อันนี้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ นี่ตัวรถนี่เลย
ค่ะ
ดูสวยๆ นะ
ยางยังใช้ได้เลยเนอะอ้อมเนอะ
ใช้ได้ค่ะพี่
อ่าฮะ
อ่ามาได้เลย
ส่วนด้านข้างนะคะคันนี้ย้ำเลยนะคะแค่
นะคะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปทั้งคันรถเลย
อือฮึ
นะคะผ่อนแค่ หกพัน โอ้โหคุ้มมากจริงๆ
ใช่แล้วคุ้มจริงๆมา
อ่าฮะด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากตัว Spark นะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวผุดพล่องนะคะตู้จะเป็นตู้
ค่ะ
cargo box เลย
ถูกต้อง
ของยี่ห้อ cargo box เลยนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ
ตู้คันนี้ที่ออกป้ายแดงมาพวกนี้เจ้าของเขาไปทำอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วพี่ ใช่อ่ะ
ตัวเปิดนี่ก็
ตัวเปิดคือ
ได้ตรงที่สแตนเลสล็อกได้ด้วยนี่มีกุญแจล็อกได้ด้วยนะ
ใช่แล้ว อ่าเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดู
อ่า
ตัวเปิดเป็นแบบอย่างดีเนาะ แล้วดูด้านในนะคะ บุ บุอันนี้อย่างดีเลยนะนี่บุผ้าอย่างดีนะบุผ้าสักหลาดอย่างดีเลยนะ
ผ้า เพราะโดยปกติทั่วไปนะคะด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์สีขาวเวลา
ใช่ครับ
ทำอะไรพวกนี้มันจะขูดมันจะโดนเป็นรอยอ่ะเขาก็เลยเอาตัวนี้เพื่อมาติดเป็นผ้านะคะมันจะทำให้ไม่เป็นรอยรถจะได้ไม่เสียด้วยตู้ก็ไม่เสียเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ดูดีๆ
ได้อันนี้ไปเลย
มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สองจุดนะคะนี่
เยี่ยมอ่านะคะ
เห็นไหมเอ่ยเพราะว่าการที่มันมีตู้ทึบใหญ่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ การที่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยคือทำให้การวิสัยทัศน์ในการมองเห็นด้านหลังเนี่ยมันมีมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคือรถแบบเนี้ยคือเหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปขนคงขนของนะคะ
ใช่ อ่าค่ะ
รถตู้สองเมตรสิบใครๆหลายคนถามหากันเข้ามาเยอะ
เยอะมาก
นะคะ
ค่ะ
อ่า คันนี้สวยนะบอกก่อน
เพราะบางที ไปเจอตู้เตี้ยนี่บอกเลยหลังเสียนะคะต้องก้มต้องอะไรใช่ไหมอันนี้คุณยืนยกของได้สะดวกสบายนะคะที่สำคัญตัวนี้นะคะคุณได้เหล็กดามตัวนี้ค่อนข้างที่จะ
เออ ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้ว
แข็งแรงและใช้ได้ยาวๆคุณสามารถที่จะล็อกตู้ได้บางทีเอาไปวางปุ๊บใครเขาจะยกขึ้นยกลงมันไม่ไหวนะคะ
อือฮึ ค่ะ
พอตกรอบเย็นนะคะตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยขึ้นของได้เลยแล้วก็ล็อกตู้ไว้จอดทิ้งไว้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาตอนเช้านะคะ
อ่าฮะ ถูกต้องไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะย้ำเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว
มา
Isuzu D-Max นะคะตัว Spark นะคะ
ใช่แล้วพี่
ปี สองพันสิบสี่ ผ่อนอยู่แค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเครื่อง
อ่าฮะ
สองจุดห้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะลูกค้าเข้ามานะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยดูสภาพของเขานะคะ
อืม
โอ้โห เหมือนใหม่มาก ดูดีๆ
อืม
คือในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยแตกรอย อะไรเลยเนาะนี่เห็นไหมเอ่ยที่เปิดนะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะคะ ที่เก็บคงเก็บของสองชั้นนะคะ นี่อ่ะพอมาอยู่ในคอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางนี่เออเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีมาให้ครบนะคะ ก็จะมีในส่วนนี้ที่เสียบนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้หมดนะคะ ข้างล่างนะคะ มีที่เสียบมีที่วางของวางเหรียญเล็กๆน้อยๆเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะอ่ะในส่วนของตัวเบาะเบาะนี้นะคะ เบาะหนังเบาะหนังสีเทาเนาะอ่ะนี่นะ
ค่ะ
ให้เห็นนะคะ ยังใหม่ยังไม่ได้ใช้แสดงว่าลูกค้าเก่าไม่ค่อยได้ใช้ข้างบนนะ
อืมใช่
บอกเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้บังดงบังแดดอะไรมากมายนะคะอันนี้
ถูกต้องค่ะนะคะ พอแจ้งเลยว่าคันนี้ประวัติเนี่ยค่ะ
อ่ะ
เจ้าของขับเองนะคะ เขาจะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาส่งเป็นพวกฟูกนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเตียงฟูกเขาก็เลยต้องใช้ตู้สูงประมาณนี้นะคะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ส่งขับส่งเองทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยหนักมากรถเลยไม่ได้บรรทุกหนักนะคะสำหรับคันนี้
ต้อง ใช่พวงมาลัยหุ้มหนัง อันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะ
อืม
ดูนะคะ นี่เห็นไหมคือถ้าปกติแล้วคือถ้าว่าถ้าตากแดดเนี่ย สภาพมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะรถปีสิบสี่หุ้มหนังแล้วมันถ้ามันตากแดดลูกค้ารู้แล้วรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องมีรอยตรงรอยแตกรอยอะไรพวกนี้แต่เนี่ยคือสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ
ค่ะ นะคะ
สีไม่จืดไม่จางไม่เป็นรอยคราบนะคะ ถือว่าลูกค้าดูแลดีมากๆเลยเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
อืม
Isuzu D-Max นะคะ
ค่ะ
หัวเดี่ยวตู้ทึบนะคะ สูงสองเมตรสิบราคาที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า ถูกต้อง
สามแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้น
มีการไปถามราคาอีกรอบนึงกลัวบอกราคาผิดกลัวจะลดราคาให้ลูกค้าเยอะเกินนะคะถามก่อน
ผ่อนต่อเดือนหกพันนะคะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้นะคะ มีโปรดีๆนะคะ อ่า เราขับฟรีตอนนี้ย้ำอีกทีสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ เพราะว่าโปรสำคัญเลยว่า
ค่ะ
เพราะว่าโปรเนี่ยลูกค้าเวลาซื้อรถไปอะค่ะ ลูกค้าจะคุ้มนะคะ
ถูกต้อง
ซื้อวันนี้ขับฟรี สี่ เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้นหนึ่งจุดเก้าเก้า
ใช่แล้ว
และซื้อวันนี้รับรถไปลุ้นทองกับเราได้ หนึ่ง บาท แล้วก็มีการจับอั่งเปาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่พี่เหลือน้อยแล้วนะ
นะคะ
เหลือเลขน้อยแล้วนะคะ
ใช่
เลขมีตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ยันเก้าสิบเก้าตอนนี้เราเหลือไม่ถึงสิบเลขพี่
ถูกต้อง ถูกใช่ค่ะ
โอ้โห ปล่อยกันละจุยกระจายคือแบบว่าเยอะแยะมาก
อืมนะคะ
ลูกค้ารีบเข้ามาเพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ลุ้นรับทองหนึ่งบาทนะคะ
ได้ทองด้วย อืม ค่ะ
รอลุ้นได้เลยนะคะว่าเลขรางวัลวันที่
อือหือ
สิบหก มีนาจะออกอะไรนะคะ ได้ทั้งสลากกินแบ่งไม่พอยังได้ยังได้ทองอีกหนึ่งบาทคุ้มกว่าคุ้มไป่อีกนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใช นะคะอ่ะงั้นฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าที่กำลังมองหา หรืออยากจะหางานเพิ่มทำอ่า
อือฮึ
เป็นพนักงานบริษัทเงินเราค่อนข้างน้อยอยากหางานเพิ่มเอาตัวนี้ไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว
หกพัน รถมาเลี้ยงตัวเป็นเอง จะไปวิ่งซี
ถูกต้อง
พี ส่งของเซเว่น
ครับผม
หรือว่าวิ่งร่วมอะไรพวกนี้ได้เงินอยู่แล้ว
อือฮึ
นะคะเดือนหนึ่งบอกได้เลยว่าตกประมาณ สี่ห้าหมื่นนะเฉพาะพวกตู้ทึบนะ
อืม
อันนี้เราวิ่งในกรุงเทพนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ลองไปทำงานอีก อ่า หางานเสริมนะคะ แนะนำอีกอาชีพหนึ่งคันนี้เหมาะเลยค่ะ ได้ปี สิบสี่ ด้วย ที่สำคัญ
ใช่แล้ว
ได้ Isuzu
อืม
นะคะ แล้วเครื่อง สองพันห้าร้อยแน่นแข็งได้ตู้ไปเลยนะคะตู้สวยมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ ถูกต้อง สุดๆอ่ะ อีกคันหนึ่งดีกว่าพี่เป็นรถห้องเย็น
อ่ะ เรามาเลยสำหรับตัวโตโยต้า Revo ไฮไลท์อืม
สูง ไฮไลท์มาก ตู้นี้คือสูงมากลูกค้า
แจ้ง ไม่มี
โอ้หาไม่ได้
ส่วนมากหาไม่ได้เพราะว่า
จริงๆ หาไม่ได้เลย
ซูมไปตรงนู้นนิดนึง อันนู้นก็จะมีนะคะ เป็นตู้เย็นนะคะแต่ว่าตู้เย็นจะสูงอยู่ที่ประมาณเมตรหกสิบ
ตู้เย็นเรามี ใช่
นะคะ พวกนั้นเมตรหกสิบเมตร เมตรเจ็ดอะไรประมาณนี้เมตรหกหลักๆเลยจะเป็นประมาณนั้น เวลาขนของมันจะค่อนข้างที่จะก้มหลังเสียแน่นอนนะคะเวลายกของอะไรพวกนี้เพราะเวลาเข้าตู้ไปเนี่ยถ้ามันชนหัวมันก็จะยกของมันคือสุขภาพด้วย
อือหือ วันนี้ทีเด็ดพี่รถห้องเย็นปีอะไรคะคันนี้ปีอะไร
นะคะ อืม ใช่ คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะไฮไลท์เลยรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อือหือ
ตัวนี้ปี
ใช่
ยี่สิบจุดยี่สิบแท้นะคะ
อือหือ
ปี ยี่สิบจุดยี่สิบ แท้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ถู
รถมือเดียวนะคะ เจ้าของเก่าซื้อสดมา แต่ถามว่าทำไมถึงปล่อยบางทีเขาแบบนะคะ อาจจะมีธุรกิจของเขานู่นนี่นั่นนิดนึงนะคะ เขาแค่เลยปล่อยรถออกเท่านั้นเอง
อืม
และย้ำเลยนะคะ คันนี้ไม่มีชนแน่นอน ลูกค้าท่านใดที่หาตู้เย็นอยู่ตอนนี้รีบเลยค่ะ
ไม่เอี่ยม
และแอร์ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ สแตนเลสทั้งคันนะคะ คงความเย็นได้ดีมากนะคะ เอาไปแช่ไก่แช่น้ำแข็งสบายๆ
ถูกต้อง ใช่
ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าปี สองพันยี่สิบ แท้เลยนะคะ ที่จอดขายกันอยู่นะตอนนี้หายากมาก ลูกค้าเอาไปวิ่งพวกนี้เขาจะดูเน้นปี
เน้นปีเน้น
นะคะ เราได้ปียี่สิบเลยนะคะ
ความสูง
และที่สำคัญที่ได้จากคันนี้จะไปจะเป็นตู้สูงเลยนะคะ สูงประมาณสองเมตร
เม็ดเม็ดกะเออเกือบสองเมตรอะพี่ เนี่ย
ใช่
ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมาก อยากได้ตู้สอง
อืม
อยากได้ตู้ประมาณสูงมากกว่าเมตรแปดขึ้นไปวันนี้
อืม
ของมาแล้ว แล้วถ้าลูกค้าอยากได้รีบเข้ามา เบอร์อะไรพี่เหมียว
ใช่ ศูนย์แปดสาม แปดแปดแปด แปดหนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ
เบอร์อ้อมนะคะ เบอร์ศูนย์แปดสาม สองสองสอง สองสองศูนย์สาม บอกดูไลฟ์สดพี่มะเหมี่ยวกับดูไลฟ์สดอ้อมมานะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าย้ำเลยว่าคันนี้ต้องแย่งกันนะ เพราะว่าในโชว์รูมเรากฤษดามีแค่คันเดียว
ใช่
เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
ถูกต้อง ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ลงโฆษณาแอบอุ้มเอามาไลฟ์ก่อน
ถูก แอบอุ้มอะไรก่อนแน่นอนว่าเซลล์ยี่สิบสามสิบกว่าคนตีกันตายแน่นอนนะคะบอกได้คำเดียวเลยว่ารถเนี่ยมีน้อย
<laughs> ค่ะ ใช่
มีอยู่คันเดียว คันนี้คันเดียวดูทะเบียนเลยนะคะ
อ่าน้องอ้อมพาดูกระจังหน้าก่อน
ต้องรีบต้องรีบนะคะ เพราะว่าเอาง่ายๆเนี่ยไลฟ์สดไปเนี่ยประมาณสามวันยังไม่ทันลงโฆษณาอาจจะลง
ถูก ค่ะกำลังจะแชร์เข้ากลุ่มนะคะเนี่ย
อ่ะ ยังไม่ทันลงโฆษณา คิดว่าน่าจะขายไปแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องรีบนะอ่ะในส่วนของคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo หัวเดี่ยวเนาะพี่เนาะนะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้นะคะเป็นรถห้องเย็นนะคะทำอุณหภูมิได้ถึงติดลบนะ
ถูกต้อง
ปียี่สิบหาอยู่ไม่ผิดหวังนี่ดูนะคะกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าดำนะคะตัดด้วยโครเมียมแบรนด์สัญลักษณ์ของเขาเนาะไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะตัวนี้
อืม อันนี้เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ
นี่
เข้าไปในตู้เย็นแป๊บเดียวแน่นอนค่ะ
อ่ะ
ไปเลยแน่นอนคันนี้
ใจแล้ว
นะ
เราก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้โทรศัพท์เราค้างยาวเลยนะ เราเพิ่งจะได้แชร์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอแชร์แป๊บ
อ่า ฝากคุณลูกค้าที่เข้ามาฝากกดแชร์ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะกับน้องอ้อมนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าคันนี้เป็นไฮไลท์เลยตู้เย็นที่สำคัญคุณลูกค้าเนี่ยเวลาคุณลูกค้าดูเนี่ยจะเห็นตู้เนี่ยสุ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเตี้ย
อ่า
นะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ ไปไวแน่นอนย้ำเลย
อ่าค่ะ เดี๋ยวสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีพี่ททอย
อ่า อ่า
สวัสดีพี่ละลิศนะคะ สวัสดีคุณเดือนดารานะคะ แชร์รถแล้ว สวัสดีคุณนาราทิพย์นะคะ ถามสอบถามข้อมูลนะคะ หลังจากโอนจองแล้ว เก็บเอกสารแล้วกี่วันรู้ผมครับ อยู่ต่างจังหวัด อ่ะ คิดง่าย ถ้าคุณลูกค้าเก็บเอกสารครบแล้วรอสามวันรู้ผลเลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัด เจ้าหน้าที่ธนาคารไปเก็บเอกสารมาแล้วเรียบร้อยภายในวันสองวัน หรือสามวันรู้ผลแน่นอนรอรับรถได้เลยไม่ใช่ไม่เกินสามวันนะคะ
ไม่เกินสามวัน
อ่ะ ลองเข้ามาดูเลย เพราะว่าที่นี่ทำงานเร็วนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เราอยากเรารู้ใจคุณลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้รับรถเร็วๆเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องรีบทำงานให้กับคุณลูกค้าเพื่อที่จะได้รับรถเนาะ
อืม ใช่
อ่ะไปต่อ
อ่ะมาค่ะ
มาด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้าง ยางก็เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะคันนี้ขอบยางใช่
ค่ะ แม็กด้วยนะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะเพราะว่า
ถูกต้องพี่
ดูได้เลยจากตัวนี้นะคะ ยังมีตัวโลโก้ของเขาที่เวลาออก
อ่าฮะ
เอ่อ ยางใหม่เนี่ยจะมีอยู่เลยแต้มสีแดง
อือฮึ
ยางยังใช้ได้อยู่เพราะว่าใหม่มากจริงๆนะคะ
ถูกต้อง
คันนี้แม็กขอบ
อ่ะ
สิบห้า นะคะ
ถูกต้อง
รถคันนี้ลงเล่มทั้งเสริมแหนบ ลงตู้ทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหลังกระทะผ่าทุกอย่างครบหมดเลย
ใช่ อ่ะ นี่นะคะ
อือหือ
ไฟไฟอยู่ข้างแก้มนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างแก้มเนาะแล้วก็นี่กระจกข้างนะคะ
อือหือ ค่ะ
นี่ตัดกับตัวรถนะคะ
โอ้โห
คิ้วกันศาสตร์
กันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยนะคะ
มีให้เรียบร้อยอ่ะ
ขอบยางด้านข้างยังไม่มีรอยช้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่
ย้ำเลยว่าคันนี้ตัวท็อปสุดได้ไปคันนี้ก็คือ กระจกไฟฟ้านะคะ เนี่ยรอยอาร์ตทุกอย่างมีหมดนะคะ รถไม่เคยโดนชนคว่ำอะไรเลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นสแตนเลสของเขาเลยนะคะ ตู้สำหรับอันนี้ตู้สวยมากนะคะ ตู้สวยมากจริงๆ ตู้ไม่เคยโดนชน ไม่เคยคว่ำอันนี้จะเป็นตู้ใหม่นะคะ เพิ่งทำมานะคะ พอรถปี สองพันยี่สิบ รถไม่กี่เดือนเองนะ
ถูกต้อง
ตู้ใหม่มากจริงๆนะคะ
ใหม่จริงพี่ใหม่
ข้างหลังก็ไม่เคยโดนชน ไม่เคยคว่ำนะคะ อ่ะดูคอมเมนต์นิดนึง
เมื่อกี้พูดไปแล้วนะพี่ ใช่แล้วครับ ใช่ครับ อ่ะผมโอนจองแล้วครับ
อ่ะ
ธนาคารมาเก็บเอกสารแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่รู้ผลเลยนะ
ค่ะ
อ่า ถ้ายังไงนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่าฝากด้วยเนาะก็คือ ถ้าลูกค้า อ่าโอนจองมาแล้ว อันนี้มาแล้วนะคะ
อ่ะ
แล้วเอกสารเนี่ยคือทำเรื่องทำเรื่องไว้แล้วเนาะติดต่อกับเซลล์ของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีอยู่อยู่ในขั้นตอนการดำเนินดำเนินงานเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะอันนั้นละเขาเรียกว่าปิดปิดงานของไฟแนนซ์แล้วนะคะ
ดำเนินการ ใช่
เพราะฉะนั้นคือลูกค้าต้องลองเข้าคุยกับทาง ฝ่ายของเซลล์
ถ้าเอกสารครบก็ประมาณสามวันนะไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถก่อนนะคะ
ใช่เพราะปกติสามวันรู้ผล ติดต่อกับเซลล์ที่คุณลูกค้าโอนจองได้เลยนะคะ
นี่
ตอนนี้นะ
กันชนท้ายนะคะดูกันชนท้ายเขาสิคะไม่เหมือนตัวอื่นไฟทำมาอย่างดีเลยเห็นไหมคะไฟสวยงามนะคะตัวนี้ไฟทุกจุดเพราะว่าไฟขาดแม้แต่ดวงเดียวแจ้งเลยว่าตำรวจจับแน่นอนไฟสวยมากนะคะอันนี้สว่างชัดเจนด้านบนก็มีไฟครบหมดตูดท้ายไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลยนะคะดูจากขอบของเขาเหลี่ยมทุกอย่างมีครบหมดนะคะ
อ่า ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ ใช่ อ่าฮะ อ่ะเปิด
ส่วนตู้ตัวนี้เป็นสแตนเลสแข็งแรงมาก
ถูกต้อง
ข้างในสแตนเลสโอ้เย็นเลยอะยังไม่ได้สตาร์ทเลย
ของใหม่
นะคะ
อ่ะ
อ่ะยังไม่ได้สตาร์ทเย็นเจี๊ยบเลยนุไอ
ของใหม่
อ้อม
อ่ะ โอเคเดี๋ยวพาดูนิดนึง
ไป เปิดตรงนู้นนิดนึง น่ะ
อันนี้เปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนเดี๋ยวขึ้นไปยืนนะ
นี่ค่ะ
อ้อมสูงร้อยหกสิบนะ
อ่ะไป
คันนี้
อ้อมจากฝั่งนี้ไปด้วยฝั่งซ้ายฝั่งนี้
อ่ะ เนี่ยโอ้โห
ฝั่งนู้น
แม่งสองเมตรอะเมตรเมตรเก้าสองเมตรเลยอะตอนเนี้ย
อืม ใช่ตัวนี้ประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตรสิบเท่ากันแหละสองเมตรสิบ
เนี่ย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  อืมนี่
แล้วตู้ที่สำคัญนะคะตู้อันเนี้ยสำคัญเลยเวลาการซื้อรถลูกค้าเขาจะเน้นตู้ให้สูงเพราะเวลาการขนส่งพวกเนี้ยมันจะสุขภาพเสียด้วยถ้าตู้เตี้ยเกินไปไม่ดีเลยนะคะเพราะมันต้องก้มอยู่ตลอดเวลาไม่
ใช่แล้ว
work เลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะหาตู้สูงและเวลาบรรทุกของรอบเนี่ยหนึ่งวิ่งหนึ่งรอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะแอร์ตัวนี้แอร์ใหม่นะคะด้านข้างเห็นไหมคะเข้ามาซูมด้านข้างนิดนึง
แอร์ใหม่ อ้าว แล้วก็ปิดกล้องเลยค่ะปิด
นะคะ ด้านข้าง
ปิดตู้
อ่ะด้านข้างเห็นไหมคะแอร์ใหม่มากนะคะเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีพี่
นะคะปียี่สิบแท้นะต้องแจ้งก่อนบางทีไปเจอลากจดมาก็เป็นลมแล้ว
กลิ่นพลาสติก
ถึง ถึงบอกว่าตัวนี้ใหม่มากจริงๆลูกค้ารีบโอนจองมาถ้าไม่โอนจองมามะเหมี่ยวบอกเลยว่าไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปให้ดูมีปัญหาอะไรขับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยท้าพิสูจน์กันได้เลยนะคะตู้คันนี้สวยมากนะคะย้ำนะคะตู้สวยมากจริงๆนะคะอ่าคันนี้นะคะเอาไปเลย
ยังมีอยู่ ใช่แล้วจ้า ใช่แล้ว
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน
อ่ะ อ้อมขอปิดก่อน อ้อมขอปิดก่อนอ่ะ
ขับฟรีสามเดือนสี่เดือนเอาไปเลยขับฟรี
ขอปิดก่อน
สามสี่ เดือนให้ไปเลยนะคะ อ่าดูตู้ดิเห็นไหม
นี่บอกได้ค่ะ
อืม
พี่พี่หนูบอกก่อนนะว่า ลูกค้าอย่ารอ
รอไม่ได้เลย
ว่า ขอ ขอดูก่อน ขอคิดก่อน คิดก่อน
อืม ไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆ
อ่ะนะคะ
บอกเลยนะว่าคิดก่อนไม่ทันจริงๆ เพราะว่าลูกค้าหลายท่าน อยากได้เมตรเก้า สองเมตรสิบ
แต่เดี๋ยวค่อยจองเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆไม่ทัน
เดี๋ยวค่อยจองดีกว่า เดี๋ยวค่อยคิดดีกว่า ดูไปเรื่อยๆดีกว่าโอ้โห
อืม
รอไปเลยค่ะ สามสี่ เดือน เพราะว่านี่
<laughs>
คือขนาดนี้ยังรอกันเองเลยนะ รอลูกค้ามีในมือกันเป็นตับ
ใช่ อ่า
รอนี่ เตรียมโทรหาลูกค้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าตัดสินใจแล้วว่าคันนี้อยากมาดูเลย รีบมาดูเลยค่ะเพราะว่าไม่ทันจริงๆนะ
ค่ะ อ่ะบางทีลูกค้าจะเปรียบเทียบกับป้ายแดงเหมียวบอกเลยว่าตัวรถก็หกแสนแล้วนะคะแล้วไปทำตู้อีกถ้าตู้แบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองแสนกว่าและรถถ้าไปซื้อป้ายแดงต้องรออีกสองเดือนนะกว่าจะทำตู้ลงเล่มล้อผ่าอู่ค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช่ ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
ไม่คุ้มค่ะคุณลูกค้า และอีกอย่างหนึ่งรถพวกนี้เราไปรถเป็นคือยังไงมันก็จะอ่าเอาไปวิ่งนะคะ รับจ้างพวกนี้ค่ะ แจ้งเลยว่าเอามือสองไปสภาพป้ายแดงมีที่กฤษดาแล้วนะคะรีบมาเอานะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
ยังไงก็ถูกกว่าป้ายแดงต้องสามแสนเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึงอ่ะ
ถูกต้องไป พาไปดูด้านหน้า นิดนึง ด้านหน้านิดนึงนะจ๊ะไป
ก็ อ้อมเอากุญแจให้ทีจ้ะ
อ่ะไปค่ะกุญแจ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้อ่าตู้เย็นคันนี้คุณสามารถแช่น้ำแข็งได้เลยนะ เอาไปแช่ฟิตอะไรพวกนี้ได้เลย แอร์ทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเนาะอ่ะมันต้องเหยียบคลัตช์ลึกๆ รถรุ่นใหม่เวลาสตาร์ทจะต้องเหยียบคลัตช์เข้าไปนะคะ เหยียบคลัตช์ลึกๆ แล้วก็สตาร์ทนะคะ คอนโซลหน้ากริบมากเลย คือเข้ามานี่คือคุณแค่นึกภาพว่าเราซื้อรถที่ป้ายแดงแต่เปลี่ยนที่จอดแค่นั้นเองนะคะ
ถูกต้อง
อ่าคอนโซลหน้าทุกอย่างกริบหมด รถไม่มีช้ำ ย้ำเลยนะคะ เจ้าของกิจการ หรือใครกำลังมองหารถตู้เย็นแนะนำคันนี้คุณเอาไปคุ้มแน่นอน เอาไปนะคะ ไป save เงินค่าใช้จ่ายในการพวกดงดาวอะไรพวกนี้เองนะคะผ่อนต่อเดือนแค่
ใช่
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่าฮะ ถูกต้อง
อ่านะคะดูสิครับเบาะของเขาค่อนข้างที่จะกริบมาก ย้ำเลยไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ คุณลูกค้าดูรีบมาตู้สูงสองเมตรสิบเมตรสองเมตรเนาะตู้สูงมาก
ใช่แล้ว ตู้สูงมาก
สูงมากจริงๆแบบโอ้โหแล้วใหม่ บอกเลยความละเอียดของเขาตู้นี่ใหม่มากและได้สแตนเลสทั้งคัน
ใช่ อย่างที่พี่เหมียวบอกค่ะว่าถ้าให้เทียบกับรถป้ายแดงเนี่ยอะ
อ่า ค่ะ
เราเทียบไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าเพราะว่าเลขไมล์ยังไงป้ายแดงมันน้อยกว่าอยู่แล้ว
ใช
แต่ที่นี้ถ้าคุณลูกค้ามองในเรื่องของความเร็วและการเอาไปใช้งานเนี่ยแน่แน่แน่นอนอยู่แล้วว่ามือสองเนี่ยคือลูกค้าออกรถไปปุ๊บได้ใช้งานเลยแต่ว่าถ้าเป็นป้ายแดงลูกค้ายังต้องรอตู้รอจดทะเบียนเส่ริมแหนบรอรอรอลูกค้าเราถามว่ามีเคยไปซื้อป้ายแดงไหมมีแล้วพี่
อืม ใช ถูกต้อง อืมทั้งตู้เนอะ
ใช่
ไปยกเลิกมาแล้วก็ไปเอาคันนั้นใช่
รอ เอามามาเอามาเอารถของเรานะคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคือความเร็วในการใช้งานเขามีงงมีงานอยู่แล้วแต่ต้องมารอตู้รอเสริมนั่นเสริมนี่รอจดทะเบียน
อือฮึ อย่าลืมนะ ทำซื้อป้ายแดงเสร็จใช่ไหมต้องรอตู้
นาน อืม อืม
ตู้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แถมคุณต้องไปลงแหนบล้อผ่าโอ้โหจิปาถะอันนี้ครบๆเลย
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะคะลงแหนบทุกอย่างลงตู้ทุกอย่างในเล่มลงปุ๊บลูกค้าซื้อสดมีเล่มให้เลยจากคันนี้
ใช่แล้ว อ่าฮะ
เพราะเรามีเล่มเลยนะคะเจ้าของเก่าซื้อสดมาย้ำรถมีเล่มเลยรถมือเดียวแน่นอนนะคะไม่เคยไม่เคยผ่านการจัดไฟแนนซ์มาเจ้าของเก่าเป็นเจ้าของบริษัทไปซื้อสดมาจากป้ายแดงเลยนะคะ
ถูกต้อง อ่าฮะ ใช่ อือฮึ
รถจดปียี่สิบแท้
ใจแล้ว
อืมย้ำยี่สิบแท้กระจกไฟฟ้าสิ่งที่จะได้จากคันนี้นะคะคือ
รีบ ค่ะ
รถตู้เย็นคันนี้คุณได้ตู้ใหม่เอี่ยมนะคะและเป็นตู้ใหม่มากนะคะตู้ใหม่สแตนเลสนะคะสามารถที่จะฟิตได้เลยนะคะของแข็งหรือว่าน้ำแข็งอะไรเข้าไปได้เลยนะคะไม่ละลายแน่นอนนะคะปีสองพันยี่สิบแท้
ถูกต้องพี่
อื้อหือ
โอ้โหอ่ะ โอเคถ้างั้น
นะคะ
เดี๋ยวเราขอฝากไปอีกคันหนึ่ง
อ่ะ มาย้ำอีกที
ใช่ย้ำอีกคัน
สำหรับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ นะคะสับคันนี้นะคะ
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบ แท้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะคะ
อือหือ
อ่ะสำหรับตู้ทึบ
สำหรับตู้ทึบคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะเครื่อง
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เนาะพี่
ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้นะคะ ปี สิบสี่ ราคาที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ
ใช่แล้ว
หกพัน เท่านั้น
ถูก
รีบเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าตู้แบบนี้สภาพแบบนี้ราคาประมาณนี้
มีไม่มาไม่มาก
ไม่เยอะพี่ เอาตรงๆไม่เยอะนะคะหายากด้วย
นะคะเพราะว่าทุกคนต้องการใช้ตู้สูง สองเมตรขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเต็มที่สองตู้พวกนี้ไม่โดนตำรวจจับนะคะ เพราะเต็มที่ไม่ห้ามเกิน เวลาเขาทำตู้มาห้ามเกิน สองเมตรสิบถ้าเกิน
ใช่แล้ว
สองเมตรสิบ ตำรวจคว้าแน่นอน
ถูกต้อง
ตำรวจจับแน่นอน แล้วไฟทุกดวงสามารถที่จะใช้ได้ถ้าไฟดวงใดดวงหนึ่งขาดตำรวจจับเหมือนกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตู้สองตัวนี้ perfect มากจริงๆเราเอามาให้คุณเลือกทั้งตู้ทึบทั้งตู้เย็นนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
คุ้มแล้วนะคะที่เอาสองคันนี้ไปนะคะ ติดต่อมะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ
เบอร์อ้อมนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
จ้างั้นวันนี้นะคะ เรามีโปรย้ำอีกโปรอีกโปรหนึ่งเพราะมันสำคัญมากจริงๆ เพราะว่า
ใช่แล้ว
ลูกค้าเอาไปคุ้มนะคะ ซื้อตอนนี้วันนี้นะคะ ขับฟรี สามถึงสี่ เดือนนะคะซื้อตอนนี้วันนี้นะคะ
อือหือ
ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็มีแถมทอง หนึ่ง เส้นนะคะ ทอง หนึ่ง บาทนะคะ มีลุ้นรับอั่งเปาอะไรพวกนี้มากมายนะคะจิปาถะได้ทุกคันนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่
แจ้งเลยว่าได้ทุกคันนะคะ
ถูกต้อง
ติดต่อที่มะเหมี่ยวเลยนะคะ แล้วงานเราจะมีงานศุกร์เสาร์อาทิตย์โปรดีๆติดตามได้ที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยนะคะ
ครับผม
นั้นวันนี้เราสองคน
ถูกต้องค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ครับสามสองหนึ่ง